กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้ว น้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีนะครับกับวันอาทิตย์แล้วนะฮะ อาจจะพูดผิดเป็นวันเสาร์นะ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เอ่ยวันอาทิตย์ที่15 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2564 กันแล้วนะครับทุกท่าน นะฮะก็สลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันจันทร์กันแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง นะฮะเดี๋ยวจะวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลให้ได้รับชมกันเดี๋ยวน้องเอจะมาเองเลยนี่หลายๆท่านคิดถึงน้องเอนะฮะ น้องเอหายไปไหน น้องเอไม่มาพูดเลย FC รออยู่นะครับก็เดี๋ยวน้องเอจะมา คำนวณเองโดยตรงเลยนะครับมาพูดคุยกับพี่ๆท่านผู้ชมแต่วันนี้ผมจะมาคำนวณ ฮานอยก่อน นะฮะให้ได้รับชมกันก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยรับชมกันแบบมีความสุขนะฮะตื่นมานะครับพักผ่อนหย่อนใจบางท่านก็มีสวนนะฮะก็เที่ยวสวนบ้านตัวเองเนาะแบบว่าปลูกต้นไม้นะครับปลูกผักปลูกพืชสวนครัวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำรั้วแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเป็นรั้วต้นไม้นะรั้วจากต้นมะขาม นะฮะก็คือว่าปลูกกัน <laughs> ครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับนั่งทำกันเหนื่อยนะฮะกลับจากทำงานก็อย่างน้อยก็ยังแบบมีความสุขฮะ นะครับ เราก็วันนี้วันหยุดด้วยนะครับหยุดเพื่อครอบครัว1วันทำงานทุกวันนะฮะก็ต้องสวมแมสต้องล้างมือนะฮะก็กินข้าวบนรถนะฮะทำงานทุกวันหลายๆท่านก็เห็นแล้วบางครั้งเวลา ไม่ได้ทำวิดีโอลงไปก็จะถ่ายทำให้ในบนรถนะครับเพราะว่า เราก็ต้องขับรถทำงานเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจเป็น FC นะฮะขอบคุณ ตลอดนะฮะที่อยู่ด้วยกัน มายาวนานมากเลยนะฮะขอบคุณทุกท่านโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้นะฮะโอ้โหมาแบบเสื้อสีฟ้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลอะไรกันก่อนดีนะครับ วันนี้จะมีฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ลาวสตาร์ลาวจำปานะฮะแล้วก็จะลงข้อมูลวันนี้แบบลงให้ครบจบเลยเพราะพรุ่งนี้ ก็จะมีข้อมูลเยอะนะครับไม่ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลออมสินนะฮะ นะครับแล้วก็ฮานอยนะฮะหลายๆอย่างอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยเนาะเริ่มต้นที่ฮานอย VIP กันก่อนไหม นะครับ เห็นไหมครับผม นะครับฮานอย VIP นะครับให้3รอง4เน้น32 37 38รอง43 45 46กัน30 49 9 3 2 6 3 7 5 3 8นะครับ เห็นกันหรือเปล่านะฮะท่านใด ก็เตรียมปากกาสมุดมาจดกันไว้ได้นะครับนะฮะคำนวณตามไปพร้อมๆกันท่านใดไม่ได้มีปากกาสมุดสามารถแคปหน้าจอก็สามารถแคปหน้าจอกันไว้ได้นะฮะการคำนวณไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือ สลากกินแบ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะครับตบมือ โอ้โห นะฮะมาเรามารับชมอะไรกันต่อ ต่อมาเนี่ยจะเป็นชุดฮานอย ชุดวินเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็คือเรียงมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเป็นฮานอยชุดวิน มาครับเดี๋ยวเรามาดูฮานอยชุดวินกันก่อน นะครับผม เห็นกันหรือเปล่า นะครับฮานอยชุดวินได้แก่4 9 6 5 8นะฮะ4 9 4 6 4 5 4 8 9 6 9 5 9 8 6 5 6 8 5 8ผลเมื่อวานเนี่ย8 5 3 4 1นะครับ ผลจากการ คำนวณไปเมื่อวานเนี่ยคือหลุดนะครับ นะสำหรับฮานอยชุดวินเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีเข้ามีหลุดฮะช่วงนี้เสาร์อาทิตย์เลขจะแกว่งๆหนึ่งรัฐบาลจะออกแล้วนะครับก็จะ รัฐบาลเนี่ยคำนวณลงไปแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ได้รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วสามารถกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook ได้ด้วยนะครับคนบ้าหวยรวยแน่นอน นะฮะก็เป็นการคำนวณตัวเลขนะครับ ที่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม นะฮะต่อมาจะเป็นชุดอะไรเอ่ย เป็นชุดวินแล้ว นะครับแล้วก็จะเป็นชุดปกติกันนะฮะเหลืออีกกี่แผ่นเนี่ย ว่าเหลือน้อยแล้วครับท่านผู้ชมเหลือ4แผ่นนะในการคำนวณที่น้องเอกคำนวณไว้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นของน้องเอนะฮะไม่ใช่ของผมพี่ๆบางท่านก็ชอบบอกว่า <laughs> นะทำไมน้องบูม ไม่คำนวณเลขเหมือนกันทั้ง2ช่องคือนะช่องผมครับอันนี้ช่องน้องเอผมมาเป็นพิธีกรแทนนะครับเดี๋ยวสลากกินแบ่งรัฐบาลน้องเอกก็จะมาพูดคุยกับพี่ๆท่านผู้ชม มาเรามาดูชุดฮานอยปกติกันดีกว่าครับ นะฮะ ฮานอยปกตินะครับ ให้เด่น5รอง6เน้น54 52 59 65 64 61 57 67 6 5 4 8 5 2 4 5 9ผลออก8 5 3 4 1นะครับ จากการคำนวณมาวิ่งรูท1ขอแสดงความยินดีกันด้วยครับนะฮะขอแสดงความยินดีกันด้วยตบมือโอ้โห นะครับท่านใดติดตามรับชมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะทุกท่าน เก่งมากมากครับนะฮะการคำนวณนะมีเข้ามีหลุดทุกๆคลิปนะฮะคือแบบว่าไม่ได้คำนวณแบบแม่นไม่ได้เก่งเวอร์นะครับก็คำนวณไปตามสูตรตามตัวเลขครับนะฮะเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้ครับแต่ ขอให้ทุกท่านรับชมกันอย่างแบบมีสตินะฮะอ่ะมาเรามารับชมฮานอยพิเศษกัน นะครับฮานอยพิเศษเห็นกันหรือเปล่านะฮะฮานอยพิเศษให้เด่น0รอง9เน้น01 05 08รอง90 91 98กัน03 94 201 905 708ผลเมื่อวานนะครับฮานอยพิเศษ70292จากการคำนวณมาวิ่งรูท0แล้วก็รูท9นะครับเด้งบนล่างเลยจ้า นะครับขอแสดงความยินดีกันด้วยครับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะต่อมาครับผมเป็นอะไรเอ่ยเป็นลาวสตาร์นะครับ นะฮะ ลาวสตาร์เนี่ยให้0รอง9เน้น05 01 02 98 94 90 08 91 905 201 294นะครับ ผลออก731 57จากการ คำนวณนะครับมาวิ่งรูท5เจาะ57ตรงกันไปเลยครับ นะครับขอแสดงความยินดีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเรามาชมชุดสุดท้ายคือ ลาวจำปาสักกันครับผม นะฮะลาวจำปาสักเนี่ย ให้เด่น0รอง9เน้น03 07 05รอง94 91 98กัน04 90 203 501 405ผลออก6 1 4 0 1จากการคำนวณมา01ตรงๆนะครับวิ่งรู้0นะฮะ ข้อมูลวันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับ